ในเรื่องของการมองภาพองค์รวมก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็น สมรรถนะ ในการปฏิบัติงานที่ท่านจะต้องมีทักษะในการมองภาพองค์รวม ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการคัดเลือกเพื่อที่จะเข้าการอบรมในหลักสูตรนายอำเภอ สิ่งหนึ่งที่ หลายท่านมีความกังวล หลายท่าน เสียดาย ในการวางแผนในการเตรียมตัวสอบ มีตัวอย่างให้เห็นครับว่าในรอบที่ผ่านมาหลายท่านบอกว่า ในการทำข้อสอบเนี่ยในเรื่องของภาคความรู้ทั่วไปไม่กังวลครับ แต่ก็มีความกังวล มีความไม่พร้อม ในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะ ที่เป็นการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง และหลายท่านครับก็ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นอย่างไร ในการเตรียมตัวสอบ ไม่รู้ว่าต้องอ่านหนังสือไม่รู้ว่าต้อง ทำความเข้าใจ ในประเด็นที่เป็นขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบอย่างไร สมรรถนะมีตัวไหนบ้างอย่างไร แต่ท่านก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ซึ่งใน ค่ำคืนนี้ครับ มาถึงวันที่ 23 มีนา 2568 นี้นะ ใน การเตรียมตัวสอบเข้าเรียนนายอำเภอเนี่ยพี่วุฒิเพื่อนก็จะนำเอาความรู้ความเข้าใจ ในความหมายของสมรรถนะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ของการมองภาพองค์รวม ก็ไปอธิบายให้ได้เกิดความเข้าใจครับว่า ในเรื่องของการมองภาพองค์รวมเนี่ย คืออะไร แล้วก็เมื่อเกิดความเข้าใจเรื่องของการมองภาพองค์รวมแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ ตามมาเนี่ยก็คือเราต้องไปฝึกฝนที่จะไป เลือกคำตอบในห้องสอบครับ ว่า เราจะต้อง ทำความเข้าใจ ในความหมายในคำนิยามแล้วก็ไปทำความเข้าใจ ใน การทำข้อสอบ ในเรื่องของทักษะเรื่องของการมองภาพองค์รวม ซึ่งในรูปแบบในการเรียนรู้ออนไลน์ ที่วิจะบรรยายในค่ำคืนนี้ในช่วง 2 ทุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะอธิบายในส่วนของเนื้อหา อธิบายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ สมรรถนะการมองภาพองค์รวม ให้เกิดความเข้าใจว่าในเรื่องของการมองภาพองค์รวมเนี่ยท่านจะต้องมีทักษะ มีความเข้าใจ ในเรื่องของการมองภาพองค์รวมอย่างไรแล้วก็จะพาไปฝึกทำข้อสอบ เพื่อเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะในการสอบ สมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้มี สูตรสำเร็จในการ เตรียมตัวสอบว่าท่านจะต้อง ใช้สูตร ในการ ตัดสินใจในการเลือกคำตอบ แต่ท่านสามารถที่จะไป ทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในห้องสอบได้ มันต้องมีเทคนิคครับ มีเทคนิคในการคิด มีเทคนิคในการวิเคราะห์ มีเทคนิคในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจึงจะเลือกคำตอบให้ทันเวลา ในการสอบนะครับ ซึ่งในถ้าเกิดเทียบกับในรอบที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นครับว่า ข้อสอบนะครับ ข้อสอบเนี่ยมีอยู่ 80 ข้อ แล้วก็ให้เวลาในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับ 30 นาที 80 ข้อ 30 นาทีหลายท่านครับบอกว่าทำไม่ทัน พอทำไม่ทันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมา วางแผนกันใหม่ครับว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจึงจะทำข้อสอบให้ทันเวลา ทำอย่างไรเราจึงจะทำข้อสอบให้ทันต่อเวลาที่เขากำหนดเอาไว้ เนี่ยครับเราต้องมาฝึกฝน มาเรียนรู้ มา พัฒนาให้เกิดความเข้าใจครับว่า เราทำอย่างไรเราจึงจะ ทำข้อสอบในเรื่องนี้ให้ทันเวลาได้ นะครับ ก็เป็นวิธีการที่เราจะต้องมาเรียนรู้ มาทำความเข้าใจ ว่าเราทำอย่างไรเราจึงจะ ทำข้อสอบในเรื่องนี้ได้นะครับ วันนี้2 ทุ่มครับ ท่านที่อยู่ใน กลุ่มลงทะเบียน แอดมินได้ส่งแบบทดสอบให้ไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องของ สมรรถนะการมองภาพองค์รวม ก็ท่านฝึกทำก่อนนะฝึกทำก่อนแล้วก็ ในช่วง2 ทุ่มเนี่ยก็มาดูมาทำความเข้าใจในเรื่องของการมองภาพองค์รวมกัน แล้วก็ไปฝึกทำข้อสอบ แล้วก็ในช่วงของก่อนสอบเนี่ยก็จะมีสรุปให้มีเกณฑ์ข้อสอบให้ นะก็มีเกณฑ์ข้อสอบให้ด้วยนะ นี่เรื่องของการมองภาพองค์รวม ท่านที่ กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเรียนนายอำเภอ แล้วก็กำลังเรียนรู้เรื่องของสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิเพื่อนนะครับ สแกน QR code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับท่านก็จะเจอเพื่อนๆที่จะสอบเข้าเรียนนายอำเภอด้วยกันในกลุ่มไลน์นี้ นะครับ เอาละครับในเรื่องนี้นะครับต้องการที่จะมาบอกท่านว่าในคืนนี้2 ทุ่ม คืนนี้2 ทุ่มนะครับ เราจะเรียนรู้ในเรื่องของสมรรถนะการมองภาพองค์รวมท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียน ท่านฝึกทำข้อสอบก่อน แล้วก็เจอกันในค่ำคืนนี้2 ทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ